ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mazda นั่นก็คือ Mazda ปี 2025 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Mazda ยังคงเน้นความเรียบหรูและความสนุกในการขับขี่เป็นหลัก ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและสบายใจ Mazda ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Kodo Design ที่มอบความรู้สึกมีชีวิตชีวาให้กับตัวรถ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์บางเฉียบกระจังหน้าทรงสปอร์ตที่เน้นความโฉบเฉี่ยว ทำให้หน้าตารถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความสง่างาม ลงตัวทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งอย่างประณีต ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสหรูหราและสบายทุกครั้งที่นั่ง ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง Mazda ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv รุ่นใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และยังให้แรงบิดที่ดีขึ้นตอบสนองการขับขี่ได้อย่างเร้าใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล รวมถึงยังมีรุ่นไฮบริดและรุ่นไฟฟ้าให้เลือกเพื่อความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี i-Active Sense ที่ช่วยในการขับขี่เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล Mazda ปี 2025 ยังเน้นประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมตามแบบฉบับซูมซูมที่หลายคนชื่นชอบพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างนุ่มหนึบเข้าโค้งมั่นใจทำให้ทุกเส้นทางกลายเป็นเรื่องสนุก ในภาพรวม Mazda ปี 2025 ถือเป็นรถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่ให้มากกว่าความสะดวกสบาย แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ในปีนี้ Mazda 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ